แยกนี้ รถดั้มเยอะจังเลย จากทีมงานไหนเป็นทีมงานไหนนะครับ อ้าวคันเหลืองนี่คันนี้ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยว <laughs> นี่นะครับฝั่งซ้ายก็มี สามคัน ช่วงนี้งานเยอะกันนะครับ มันๆทุกพื้นที่นะครับ โอ้โหพี่ใหญ่ใส่นุ่น เหมือนหลังเต่าเลยเว้ย โอเคออกตัวแล้วว้าแรงแล้ววะ จู เจ้า เอ็น พี อาร์ นะครับ เอ็น พี อาร์ นี่ยังวิ่งได้อยู่นะ นู่นรถไฟฟ้าครับจำกันได้ไหมรถไฟฟ้าไปละจ้าไปละจ้า